พระพุทธองค์ทรงตรัสอีกเรื่องคือเรื่องอัสสาทะก็คือคุณ อทินวะก็คือโทษและนิสรณะทางออกของรูป เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้น ความสำคัญก็คือเพื่อให้เห็นความเป็นไตรลักษณ์ของรูป ก่อนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะตรัสรู้พระองค์ก็ทรงตั้งคำถามกับตัวเองในฐานะเป็นพระโพธิสัตว์ เพื่อค้นหาความจริงเกี่ยวกับรูป คือร่างกายและสิ่งของทางกายภาพ โดยพระองค์ทรงจำแนกออกเป็น3ประเด็นหลักๆก็คือ 1. อาสาทะก็คือคุณรสอร่อยสิ่งที่ทำให้เราติดใจ คืออะไรสุขและโสมนัสความดีใจความพอใจ ที่เกิดขึ้นเมื่อเราได้เห็นเราได้สัมผัสหรือครอบครองรูปที่สวยงามถูกใจ ก็คือรูปไม่ได้มีแค่ความทุกข์อย่างเดียว แต่มันมีเสน่ห์มันมีความหวานล้ำที่ทำให้มนุษย์โลกหรือสัตว์โลกทั้งหลายหลงไหล เช่นร่างกายที่แข็งแรง ใบหน้าที่สวยงามหรือวัตถุที่น่าพอใจ 2. อาทินวะ ก็คือโทษหรือข้อบกพร่อง ซึ่งเป็นความจริงที่ซ่อนอยู่ คือความไม่เที่ยงอนิจจังนั่นเอง ความเป็นทุกข์ทุกขังและความต้องเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดา วิปริณามะ เมื่อรูปที่เคยสวยงามมันต้องเหี่ยวเฉาแตกสลาย หรือเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลาความสุขที่เคยได้ จากรูปนั้นจะกลายเป็นความทุกข์ทันที นี่คือกับดักหรือโทษของมัน 3. นิสรณะการสลัดออกก็คือทางรอด คือการกำจัดและละฉันทราคะ คือความพอใจและความใคร่ในรูปนั้นเสีย การสลัดออกไม่ใช่การทำลายรูป เช่นไปทำร้ายร่างกายตนเอง แต่การสละออกเนี่ยคือการแก้ที่ใจ โดยการลดความยึดมั่นถือมั่นว่ารูปนั้นเป็นตัวตน เป็นของที่คงทนตลอดไป ทำไมต้องเข้าใจทั้งสามด้าน การเข้าใจเพียงด้านใดด้านหนึ่ง อาจจะทำให้เกิดความสุดโต่งได้ ฉะนั้นพระองค์จึงให้เห็นสามด้าน เพราะว่าถ้ามองเห็นแต่คุณ ก็คือรสอร่อยอาสาทะ ก็จะกลายเป็นคนหลงระเริงและประมาทได้ และถ้ามองเห็นแต่โทษก็คืออาทินวะ เราจะรู้สึกหดหู่หรือรังเกียจโลกจนเกินไป ฉะนั้นทางสายกลางพุทธวิธีก็คือการยอมรับตามความจริงว่ารูปมันมีดี เพื่อให้รู้เท่าทันเหตุแห่งการติด และมันมีโทษด้วย เพื่อให้เห็นความจริง จนนำไปสู่การวางก็คือนิสรณะได้อย่างสมบูรณ์ ดังที่เปรียบเสมือนว่าเรากินอาหารที่อร่อย อันนี้ก็คืออาสาทะรสอร่อย แต่เรารู้ว่าถ้าเรากินอาหารมากเกินไปเราก็จะปวดท้อง หรืออาจจะทำให้อ้วน อันนี้คือโทษอาทินวะ ฉะนั้นวิธีทางออกก็คือเราต้องกินแต่พอดี และไม่ติดในรสชาติเพื่อสุขภาพที่ดี อันนี้นิสรณะทางออก ดังนั้นการนำอาสาทะ อาทินวะ และนิสรณะไปใช้ในชีวิตประจำวัน เราสามารถนำหลักเหล่านี้ไปใช้พิจารณาสิ่งต่างๆได้ที่เข้ามากระทบทางใจ เช่นเมื่อเราได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ 1. เห็นคุณรู้สึกดีใจที่ได้ใช้คือรู้เท่าทันความสุข 2. เห็นโทษรู้ว่าวันหนึ่ง โทรศัพท์เครื่องนี้มันต้องเก่าพังหรือหายไปหรือแตกสลายคือเตรียมใจยอมรับกับการเปลี่ยนแปลง 3. ก็จะนำไปสู่การสลัดออกคือเราจะใช้มันตามหน้าที่โดยไม่ให้ความสุขทั้งหมดของชีวิตไปผูกติดอยู่กับโทรศัพท์เครื่องนั้นหรือวัตถุนั้นๆนี่คือนิสรณะทางออกซึ่งการที่จะปฏิบัติได้แบบนี้